นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดู สี่ คลิปวิดีโอที่ถ่ายติดสิ่งมีชีวิตประหลาด รวมถึงผีวิญญาณ อะไรที่น่ากลัว ซึ่งหัวข้อคลิปในวันนี้นะครับ ผมอยากจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่า ความน่ากลัวสิ่งมีชีวิตประหลาดเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราขนาดไหน ซึ่ง สี่ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็น สี่ คลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเมือง หรือว่าทางที่คนสัญจรไปมาบ่อยๆ ก็สามารถเจอมันได้ แม้กระทั่งหน้าบ้านของตนเอง ก็สามารถเจอสิ่งพวกนี้ได้ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง ก็ฝากกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดขึ้นที่ถนนทางหลวงแห่งหนึ่ง ในประเทศสหรัฐนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามันคือถนนสายไหน คลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นนะครับ สิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคน วิ่งตัดหน้ารถไปด้วยความเร็วนะครับ ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ลักษณะของมันดูน่ากลัวมากกว่านั้น ลักษณะของมันและท่าทางของมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอที่สองนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีน ประเทศใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับถูกถ่ายเอาไว้ได้ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับทำให้เราได้เห็นผีเสื้อขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา ซึ่งเจ้าของคลิปวิดีโอนี้นะครับเขาได้อ้างว่าผีเสื้อตัวนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าเครื่องบินโดยสารหลายเท่าเลยทีเดียว คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่หน้าบ้านของคนที่อยู่อาศัยเลยทีเดียว ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับมีชายคนหนึ่งนะครับหรือเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยได้เช็คกล้องวงจรปิดนะครับที่เขาติดไว้ตรงหน้าประตูว่ามีอะไรแปลกๆมายามกลางคืนหรือเปล่า และก็ถูกต้องเลยครับ มีอะไรแปลกๆชวนสยองมาตอนกลางคืนจริงๆด้วย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำให้เรานะครับได้เห็นกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่บ้านเราเรียกว่าผีนั่นเอง ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงคลิปวิดีโอสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมาดูถึงตอนนี้แล้ว ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์ให้กับนั่งเล่าเรื่อง ก็ฝากลงไปกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปวิดีโอที่ห้านี้นะครับ เกิดขึ้นในเมืองนะครับ นับว่าเป็นเมืองใหญ่เลย อย่างวอชิงตันดีซี เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาได้เดินทางกลับบ้านตามปกติของเขา ก่อนที่เขาจะไปพบกับสิ่งมีชีวิตประหลาด รูปร่างลักษณะน่ากลัวมากๆ ซึ่งเขาก็ได้แอบถ่ายมัน ก่อนที่มันจะวิ่งพุ่งเข้ามาหาเขา คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วย หรือคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ